เออสงกรานต์เขมรเขาจะรีบไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันเพ่เขาจะรีบไปไหนของเขานี่
มันเป็นคลิปเก่าหรือเปล่า
คลิปเก่าจะเอามาลงทำไมล่ะเพ่พี่เหมียวดูนี่นี่ น่าจะเป็นคลิปตั้งแต่ต้นเดือนมีนาเพ่
โอ้โหช่วงปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนามึงจะรีบเล่นไปไหนวะบ้าบอ สงกรานต์อะไรวะมีแต่แป้งถ้าเป็นแบบนี้แป้งของประเทศไทยที่ส่งออกไปประเทศเขมรก็ขายดีสิวะช่วงนี้
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนี่
เออคนบ้าอะไรวะมีปืนฉีดน้ำแต่ไม่มีน้ำฉีดบ้าบอ
พามพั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 มพามยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวคุยเรื่องเหม็น
เขมรอยากสีเด
เป็นรายการที่จะคุยเรื่องบ้าบอคอแตกปรงปงชึ่งของประเทศข้างบ้านให้ผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายได้รับรู้กันนะนะว่ามีเรื่องอะไรบ้างในช่วงนี้
โอ้โหเขาจะเต้นกันมันยดอะไรกันขนาดนั้นวะเนี่ย
ธรรมดาเพ่เทศกาลนานทีมีครั้งนี่
เออแล้วสงกรานต์เขมรเขาไม่สาดน้ำกันหรือวะ
สงกรานต์เขมรที่ไหนเขาสาดน้ำกันเพ่
อ้าวแล้วเขาไม่สาดน้ำกันหรอวะ
จะเอาน้ำที่ไหนมาสาดล่ะเพ่น้ำจะกินยังไม่มีเลยนี่
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่าวันสงกรานต์ไม่ได้อะเด้
แล้วพี่เหมียวจะให้เขาใช้วันอะไรล่ะเพ่
เออถ้าวันสงกรานต์ไม่มีน้ำเล่นก็ต้องเป็นวันเออวันส่งกันดาร วันส่งอนาถาไม่มีน้ำเล่น วันส่งแป้ง วันส่งน้ำล้างตูดไม่มีจะใช้
พอเถอะเพ่แค่นี้ชีวิตก็กันดารรันทดมากพอแล้วนี่
เออถ้าวันสงกรานต์เขมรเขาไม่มีน้ำเล่นและเขาก็ไม่มีแป้งเล่นด้วยแล้วเขาจะเอาอะไรทาหน้าวะ
เรื่องเขมรไม่มีน้ำไม่มีแป้งเล่นนี่ไม่ต้องห่วงเพ่เขมรได้เตรียมเอาไว้แล้วเพ่
เออเตรียมอะไรวะ
นี่เลยนี่ สีดำเขม่าตูดหม้อเพ่ไม่ต้องใช้แป้งใช้น้ำเหมือนประเทศไทยด้วยนี่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองตามแบบฉบับนักรบเขมรโบราณด้วยนี่บ้าบอ
เออมึงว่าสงกรานต์ประเทศเขมรเขาจะเปิดเพลงแนวไหนวะ
แนวไหนก็ไม่รู้นี่แต่ที่รู้ๆมาจากประเทศไทยแน่นอนเลยเพ่
เออยังไงวะ
ก็คนไทยร้องแล้วก็คนไทยก็เอาไปรีมิกซ์แล้วเขมรก็เอาไปเต้นแล้วก็อ้างว่ามันคือ original นี่บ้าบอ ส่วนทางรัฐบาลเขมรนั้นก็ไม่อยากจะให้เยาวชนเต้นแบบนี้สักเท่าไหร่นะในวันสงกรานต์เขมรเพราะว่ามันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีออกไปสู่สายตาชาวโลกนะ
แม่ที่เขาเต้นอะไรแบบนี้ห่วงภาพลักษณ์เขมรจังที่ข้อทานเขมรตามต่างประเทศไม่ห่วงภาพลักษณ์บ้างล่ะบ้าบอ
ต่อมากระทรวงการท่องเที่ยวเขมรจึงได้ทำระบบรูปแบบการเล่นสงกรานต์เขมรตามวัดตามวาหรือว่าสถานที่ต่างๆดังนี้ การเล่นสงกรานต์เขมรนั้นจะต้องมีประเพณีวัฒนธรรมเขมรของเราอยู่ในนั้นด้วยนะ
คนป้าเขามีวัฒนธรรมประเพณีได้วยเหรอวะ
แล้ววัฒนธรรมประเพณีในการเล่นสงกรานต์เขมรนั้นทางกระทรวงวัฒนธรรมเขมรก็ได้กำหนดการละเล่นสงกรานต์เขมรของเรานั้นมีดังนี้ประเพณีการละเล่นอย่างแรกคือ
เออการละเล่นอะไรของเขาวะมีคนล้อมวงแล้วก็มีคนจูงมือหรือว่าการละเล่นควายเขมรหายล้อมคอก
มันใช่ที่ไหนล่ะเพ่
เออหรือว่าการละเล่นจูงควายเขมรนี่
พอเถอะเพ่ไม่ต้องเดาแล้วนี่
ระดับกระทรวงวัฒนธรรมเขมรวาดรูปอะไรแบบนี้วะใครเห็นอาจจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เขาก็ดูกันรู้เรื่องหมดยกเว้นพี่นี่ การละเล่นเขมรอันนี้ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าการลักพาตัวเจ้าสาวนั่นเอง
เห็นไหมเฉียดไปนิดเดียวแค่เปลี่ยนจากควายเป็นเจ้าสาวแค่นั้นเอง
เฮ้อสมอง ต่อมาก็เป็นการละเล่นนี้เลยอ่ะ
เอออันนี้กูรู้กูรู้แน่นอน
การละเล่นอะไรเพ่
นั่งวงกลมแบบนี้เราก็เอาผ้าไล่ตีชัดเลยมอนซ่อนผ้า
มอนซ่อนผ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขมรเพ่
เออใช่มันเกี่ยวอะไรวะ
การละเล่นนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าการไล่ตีสลับตำแหน่งนั่นเอง
อะไรของมันวะ
โดยผู้เล่นนั้นจะนั่งเป็นวงกลมและจะมีคนเดินหนึ่งคนที่ถือผ้าด้วยนะแล้วคนที่ถือผ้าถ้าเขานั้นถูกใจใครก็จะไปตีคนนั้นแล้วคนที่ถูกตีนั้นก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็รับผ้าที่โดนตีไปนั้นไปตีคนข้างๆอีกทีหนึ่งแล้วก็วิ่งไล่ตีกันรอบวงวิ่งตีจนฝ่าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งจะหัวแตกกันไปข้าง
ฮะ
อ้อขอโทษเทียนะอ่านผิดไปนิดหน่อย ส่วนคนที่ตีไปคนแรกก็จะกลับเข้ามานั่งในวงเหมือนเดิม
เออดูยังไงก็มอนซ่อนผ้า
อันนี้ก็ไม่ได้ซ่อนเพ่เขาตีเลยนี่
เออถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องมีเพลงด้วยสิวะ
เพลงอะไรเพ่
อ้าวตอนเด็กๆมึงไม่เคยเล่นเหรอมอนซ่อนผ้า
เผอิญว่าบ้านรวยเพ่เล่นแต่เพลย์สเตชันนี่ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรแบบนี้
แม่สภาพหน้าแมววัดชัดๆบอกว่าบ้านรวย ที่เขาลองว่ามอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน้นไปนี้ฉันจะตีก้นเธอ
อ๋อจำได้แล้วนี่แล้วถ้าเป็นเขมรเขาจะร้องว่ายังไงเพ่
เออเขาน่าจะร้องประมาณว่าเขมรซ่อนผ้าเขมรแดงอยู่ข้างหลังวิ่งหนีไปโน้นไปนี้ฉันจะยิงตูดเธอ มึงดูสภาพคนแก่เขมรก็ดิเขายังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นอะไรอยู่วะเนี่ยแต่ทางรัฐบาลเขมรบอกว่านี่คือประเพณีการละเล่นเขมรโบราณแม่เบอ แม่พระมีให้ติปด้วยแฮะ
ใช่เพ่มีเก็บตังค์กันด้วยนี่น่าจะเป็นประเพณีขอทานมากกว่าเพ่ การละเล่นต่อไปนั้นก็คือ
อ๋อแค่เห็นแค่นี้กูก็รู้แล้ว
คืออะไรเพ่
นี่ไงตีหม้อปิดตา
ปิดตาตีหม้อหรือเปล่าเพ่
เออนั่นแหละเหมือนกัน
แต่ภาษาเขมรนั้นเขาแปลประมาณว่าปิดตาตีกระท่อม
ฮะอะไรวะ
โดยผู้เล่นนั้นจะต้องเอาผ้าขาวม้าผูกตา
แม่ต้องผ้าขาวม้าด้วยสินะ
เราก็ถือไม้ไปข้างหน้านะเราก็ทำยังไงก็ได้ที่เอาไม้ไปตีหม้อที่แขวนเอาไว้ให้แตกลงมาใครทำได้เร็วเวลาดีฝ่าถือว่าเป็นผู้ชนะนะ
เออมันเกี่ยวอะไรกับวันสงกรานต์วะ
ไม่รู้เหมือนกันเพ่ การละเล่นต่อไปนั้นก็คือ
เออการละเล่นแก้ผ้าลงกระสอบแล้วทำตัวเองให้เป็นปุ้ยเหรอ
มันใช่ที่ไหนล่ะเพ่
หรือว่าการละเล่นปุ้ยเขมรวิ่งได้
พี่เหมียวคิดอะไรของพี่นี่ การละเล่นนี้ก็คือการกระโดดนั่นเอง
ฮะแค่นี้เนี่ยนะ
ใช่แล้วอ่ะ การละเล่นนี้ก็ง่ายๆเลยนะให้ผู้เล่นนั้นอยู่ในกระสอบแล้วกระโดดให้ถึงเส้นชัยให้ได้ใครถึงก่อนเข้าเป็นคนแรกชนะง่ายๆเลยนะ
เออกูถามจริงนี่มันประเพณีวันสงกรานต์เขมรหรือวันเด็กวะ ประเพณีวัฒนธรรมการละเล่นเขมรวันสงกรานต์ดูดูแล้วมันเหมือนการละเล่นประเทศไทยสมัยก่อนยังไงก็ไม่รู้
มันธรรมดาเพ่เก่าไทยแต่ใหม่ในเขมรนี่ประเทศไทยก็เดินไปสู่อนาคตส่วนเขมรก็เก็บอดีตประเทศไทยอีกทีหนึ่งเพ่นี่แหละฉายาประเทศเขมรเงาแห่งประเทศไทยฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆนี่ ต่อไปก็คือประเพณีการละเล่น ชักกะเยอเขมรนั่นเอง
เออชักกะเยออยู่ดีๆก็เป็นการละเล่นวันสงกรานต์ของพวกเขมรเฉยแม่บอ
การละเล่นชักกะเยอเขมรก็เล่นง่ายๆแค่แบ่งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงแล้วก็ชักกันแค่นั้นเอง
ชักกะเยอเชื่อกันแค่นั้นเอง
อ๋อโทษทีพูดสั้นไปหน่อยนะ ต่อมาก็เป็นการละเล่น เก้าอี้ดนตรีเขมรหรือภาษาเขมรที่แปลประมาณว่าเต้นไปฟ้าเก้าอี้นะ
มันงานวันเด็กชัดๆแม่บอ
การละเล่นต่อไปคือ
เออการละเล่นเขมรไม่มีน้ำกินเหรอ
การละเล่นนี้คือกินวิบากเขมร
เออดีหมดและการละเล่นประเทศไทยกูเขมรมันเอาไปหมดแล้ว โอเคแม่งูเอ้ยของประเทศไทยเขมรก็เอาไปแล้วสินะ
การละเล่นเขมรชนิดนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะแปลประมาณว่าจับว่าว
ฮะอะไรนะการละเล่นชักว่าว
จับว่าวเพ่จับว่าวเพ่จับว่าว
อ๋อโทษทีช่วงนี้หูไม่ค่อยดีโทษโทษ จากแม่งูของไทยกลายเป็นว่าวเขมรได้ไงวะเนี่ย เออแบ่งเป็นชายเป็นหญิงแล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้น่าจะการละเล่นปลาหัวพอง
อันนี้คือการละเล่นปาดอกบัวนะ และยังมีการละเล่นอีกมากมาย ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเขมรอยากให้เยาวชนคนชนชาติเขมรนั้นได้ลองไปเล่นดู ดีฝ่าเต้นบ้าบอคอแตกและทำให้เสียชื่อประเทศชาติของเรานะ
อ้าวเท้าเข้าเต้นเป็นนักหัวกระทรวงวัฒนธรรมเขมรเชยบ้าบอ ใครที่หลงเข้ามาดูคลิปบ้าบอคอแตกในช่องติงตองของเราช่องนี้ ก็ได้โปรด please กดติดตาม กด subscribe ใบมะกรูดกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย และคำคมเตือนสติสอนใจวันนี้คือก่อนที่คุณจะเดินไปข้างหน้า คุณต้องก้าวเท้าก่อนทุกครั้ง สวัสดีครับ
เฮ้อสมองไปหมดแล้วนี่